เคยจะยอมแพ้ใคร แต่วันนี้ฉันว่าไม่ควรแข่งขันและยังแอบกลัวว่าเธอมีเขาฉันก็ไม่ควรเข้าไป
ไหนทำให้ฉันแอบคิดไปไกลทุกที มันไม่แน่ใจ
เลยเราขอเชิญพี่บอสขึ้นมาอีกรอบก่อนนะครับผม
อ่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้ก็พวกเรามากันในตรีมนี่เลยนะ งานวัดงานวัด
ผมผมผิด
ไม่คุณไม่ผิดไงคุณเป็นแบบว่า
เป็นสส
อาเป็นสสมาเปิดเปิดงาน
ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
อย่าลืมเลือกเบอร์สองกันนะครับผม
ครับผมอ่าแนะนำตัวหน่อยครับพี่บอสแนะนำตัวแบบเป็นทางการอีกทีหนึ่งก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อบอสนะครับธวัชนินนะครับผม ในเรื่องรับบทว่า ในเรื่องรับบทเป็นอาทิตย์นะครับ
ครับผม วันนี้ก็จริงๆแล้วรักวุ่นวายนรกแซ่บเนี่ยวันนี้จะ on air วันแรกเลยนะครับผมทางช่องอมรินทร์ทีวีนะครับยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับผม ก็
กี่โมงกี่โมงกี่โมง
สี่ทุ่มครึ่งครับผม
อ่า
อ่า
วันนี้เรามาโชว์แค่นี้หรือเปล่าพี่
ก็ ไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วเรามีเพลงน่ารักน่ารักเป็นเพลงประกอบซีรีส์มาด้วยนะครับผมอีกหนึ่งเพลงนะครับผมใช่ก็น่าจะได้ฟังกันประมาณหนึ่งแล้วเนาะก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับมีแขกรับเชิญพิเศษของเรามาด้วยนะครับมีเพื่อนๆเรามาด้วยนะฝากด้วยนะครับผม
ไม่
ไปรับชมกันเลยครับ เฮ้ยพี่ยังเพิ่งเพิ่งเคยดู เอ็ม วี เหมือนกันนะเนี่ย
ฉันรอให้รักเธอมาวุ่นวายในใจทุกวัน ขอเห็นมือหน่อยแล้ว เป็นอะไรไม่รู้ฉันว่ามันแปลกๆที่เธอเข้ามากวนในใจฉันรู้ไหมหัวใจมันแสบแสบแสบแอบกินทั้งใจกันจริงๆใช่ไหม โอ้ ให้หวานไปทั้งใจ อยากให้เธอมาเห็นดวงใจของฉันทั้งใจว่าเธอจะเห็นเพียงเธออยู่เต็มข้างในฉันรอให้รักเธอมาวุ่นวายในใจทุกวัน
ขอเสียงคนทำกับข้าวไม่เป็นหน่อยเร็ว
ไหนไหนใครโสดใครโสดขอเสียงหน่อยเร็ว วันนี้คือแบบสีสันอร่ามฉานมากเลย
ได้
ใกล้ไม้ใกล้มือเฟยแล้วกันมาจ้ะ
สวัสดีค่ะ ดารันค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเอมมี่นะคะ
การันค่ะต่อไปฮะ
ครับ ชื่อบอสนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโบนัสครับผม รับบทเป็นเต็งหนึ่งครับ
ครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ทวราครับรับบทเป็นมะยมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสุปวีค่ะ รับบทเป็นใบเฟิร์นค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับฟรีนชวิตนะครับรับบทเป็นเชฟพิภพครับ
โอเคเหมือนจะจำบทตัวเองไม่ได้ไปแป๊บหนึ่งนะคะแต่ฉันชอบมากนะฮะเอาล่ะมา อยู่ๆก็อยากให้กระเทยตกใจในงานขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเอาล่ะถามมาดีกว่าว่าเรื่องนี้รักวุ่นวายนายรสแซ่บทำไมถึงเป็นคำว่านายรสแซ่บคะ
ครับผม
เนื้อเรื่องเขาเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย คือพระเอกเราขายยำหรือว่ายังไงมันถึงมีความรสแซ่บขึ้นมา
ก็เป็นเรื่องที่แบบชูโรงเกี่ยวกับอาหารไทยครับ
อาหารไทย
อะไรแบบนี้แบบ
อืม
แซ่บอ่ะ
แสดงว่าเป็นเรื่องราวคือซีรีส์วายที่มีความเอาเป็นอาหารไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแซ่บมากๆเอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปแบบว่าเอาคำถามอื่นๆแต่ละคนนักแสดงขาให้เปรียบเทียบตัวเองเป็นอาหารไทยหนึ่งอย่าง โอเคนะ จะเปรียบเทียบตัวเองเป็นอาหารไทยอะไรและเพราะอะไรคะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนบ้างดีกว่า เชฟจ๋าเชฟไม่ต้องมองใครคะคุณเชฟ
พี่พี่ครับคุณนั่นแหละครับผมเออ
เราเนี่ยไปถึงขั้นรับบทเชฟในเรื่องเพราะงั้นแล้วอยากรู้ว่าถ้าเปรียบตัวเองเป็นอาหารไทยจะเปรียบเป็นเมนูไหนและเพราะอะไรคะ
โอ้ซะใหญ่เลยนะครับ
ครับ
เอ่อรับบทเอ่อเป็นกะปิแล้วกันครับ
ขอเป็นเมนูก็คือเป็นเครื่องปรุงคือกะปิแล้วกัน
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นฉายาที่เพื่อนชอบเรียกสมัยเรียนพอดีเลยครับ
เพื่อนเรียกสมัยเรียนทำไมเพื่อนถึงเรียกเราว่ากะปิ
เดี๋ยวกลับไปถามก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวกลับไปถามเพื่อนให้ฟังนะคะนี่จะนั่งทานแมสซิ่งเดลมอนกลับไปที่ฉันด้วยนะคะอ่ะขอเป็นกะปิแล้วกันต่อไปละคะ
ค่ะ
เป็นเมนูไหนดีลูก
เออเป็นไข่เจียวแล้วกัน
ขอเป็นไข่เจียวเพราะคนใดที่ถูกเจียวจะเป็นคนที่ถูกใจหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
อะไรแบบนั้นเอ้า ฉันแย่งมุกเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
ฉันแย่งมุกเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคขอโทษด้วยจริงๆนะคะวันหลังถ้าว่างเดี๋ยวพี่บวชให้นะโอเคอ่ะต่อไปค่ะ
เอ่อของผมน่าจะเป็นแบบพวกต้มทรงต้มแซ่บอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้มแซ่บ
ใช่ใช่
ตรงไหนของเราที่มีความใกล้เคียงกับคำว่าต้มแซ่บที่สุด
อ๋อมันมันมันเปรี้ยวครับผมมันเปรี้ยว
เป็นคนที่มีความเปรี้ยว
เอ่อกินตัวเปรี้ยว
กลิ่นตัวเปรี้ยว ตรงนี้แดดร้อนแล้วกูทาโรลออนนิดนึงนะคะ อ่ะต่อไปละคะ
ครับผมของผมเหรอของผมคงเป็น ยำแซลมอนครับ
ยำแซลมอน
ใช่ครับผม
ยังไงคะ
เพราะว่าเอ่อผมชอบกินแซลมอนครับ แล้วก็ผมคิดว่าแซลมอนน่าจะซึมเข้าไปในเส้นเลือดผมแล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นแซลมอนเนี่ยครับผมที่โปรดปรานแล้วก็
อ่าฮะ สรุปสรุปง่ายๆก็คือหนูหิวลูก <laughs> นะคะรบกวนยำแซลมอนนะคะตอนนี้นะคะมาขายให้น้องด้วยนะคะอ่ะต่อไปละคะ
อ๋อของผมน่าจะเป็นส้มตำ
อ่าฮะส้มตำทำไมส้มตำถึงบอกกับความเป็นเรา
เพราะว่าคิดว่าคล้ายๆเราอ่ะแบบ
อืม
มองมาจากไกลๆมันจะดูอันตราย
อ่าฮะ
แต่พอได้สัมผัสปุ๊บมันช่างแบบเจอแต่ความอร่อยเหลือเกิน
เออพอรู้สึกว่าแบบบางคนรู้สึกว่าอุ๊ยมันจะท้องเสียหรือเปล่านะกินในช่วงหน้าร้อนมันจะทำให้สอดท้องเสาะท้องหรือเปล่าแต่พอได้กินปุ๊บอร่อย นี่คือคำเดียวอย่างแน่นอนต่อไปดารันจ๋าคิดว่าตัวเองเป็นอะไรเอ่ย
ใช่ครับ
ถ้าเอาจาก character คิดว่าน่าจะเป็นตำซั่วปูปลาร้าจ้า
ตำซั่วปูปลาร้าเท่านั้นทำไมหน้าสวยฝรั่งขนาดเราอย่างนี้ถึงกลายเป็นตำซั่วได้อยากรู้จริง
ก็ด้วยตัวบทเอมมี่จะเป็นคนแบบเปรี้ยวแซ่บอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เปรี้ยวแซ่บ
ใช่
จัดจ้านเลยอันนี้คือเล่นแบบห่างไกลความเป็นตัวเองมากๆเพราะจริงๆเราเป็นคนเรียบร้อยไหมเรารู้จักกัน
จ้า อืม
จริงๆเป็นของเรียบร้อย
เป็นคนเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยเหมือนไหมคะเรียบร้อยเหมือนผ้ายับที่พับเอาไว้นะคะ ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะนี่คือน้องๆจากซีรีส์เรื่องรักวุ่นวายนายรสแซ่บนะฮะสุดท้ายแล้วฝากกันหน่อยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ใครก็ตามที่ยังไม่ได้ดูหรืออะไรแล้วแต่ ให้แบบไปติดตามดูซีรีส์เรื่องนี้กันหน่อยสักหนึ่งคน
ครับ